โน้ตบุ๊กธุรกิจต้องไม่เพียงดีไซน์สวยสเปคแรง แต่โน้ตบุ๊กธุรกิจจะต้องมีระบบปกป้องข้อมูลและที่สำคัญ <laughs> ทนทาน เมื่อกลางปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา Lenovo ตัดสินใจคลอดโน้ตบุ๊กสายทำงานใหม่ในซีรีส์ ThinkBook ห้า ถือว่าทำออกมาเอาใจธุรกิจขนาดกลางและเล็กจริงๆ เอส เอ็ม อี จะมีโน้ตบุ๊กที่หน้าตาดูดี แล้วก็มีฟีเจอร์เด็ดเกี่ยวกับด้านธุรกิจนะครับ นี่ฮะ ไม่ว่าจะเป็น finger scan นะครับ รับสายโทรศัพท์ แล้วก็นี่เปิดปิดกล้องเว็บแคมได้ อันนี้ถอดแบบมาจาก ThinkPad รุ่นพี่อย่างเห็นได้ชัดเลย เมื่อมาวางราคาในไทยเรียบร้อย จัดว่าราคาน่ารักจับต้องได้ด้วย Lenovo ทำการวิจัยร่วมนะครับกับ Forrester Consulting ก็เป็น firm ระดับโลก ว่าคนทำงานยุคใหม่อย่างวัย Millennial Gen Z Gen Y เนี่ยความต้องการโน้ตบุ๊กเนี่ยเปลี่ยนไปแล้ว ต้องการคล่องตัวพกพาสะดวก แล้วก็ดูดีไปในตัวด้วย ทีนี้พอกลับมาดูธุรกิจ เอส เอ็ม อี ในบ้านเรา ส่วนใหญ่มักจะซื้อคอมตั้งโต๊ะไปให้พนักงานใช้นะครับ ซึ่งพอเปลี่ยนผ่านมาสู่ยุคโน้ตบุ๊กเนี่ยฝ่ายจัดซื้อก็ยังคงเน้นเรื่องประสิทธิภาพมาโดยหลงลืมเรื่องดีไซน์ไป Lenovo ก็เลยเอาความต้องการของคนทำงานยุคใหม่นี้นะครับ มาพัฒนาแตกแบรนด์ออกมาเป็น ThinkBook เพื่อตอบโจทย์ทุกเรื่องอาเมื่อคลายข้อสงสัยกันแล้ว รีวิวกันเลย มาดูเรื่องรูปลักษณ์กันก่อนเลยนะภาพจำของ ThinkPad เดิมก็คือสีดำ แต่ถ้าเป็นภาพจำใหม่ของ ThinkBook ต้องเป็นสีเทาเท่านั้นครับ ตั้งชื่อเทานี้ว่า Mineral Grey ว้าว เทาแบบมีแร่ธาตุ โอ้โหแล้วก็เป็นวัสดุอลูมิเนียมแบบชิ้นเดียวขึ้นรูปขึ้นมานะครับ ศัพท์เขาเรียกว่า Unibody ฉะนั้นแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ โลโก้ ThinkBook ใหม่นี้เลือกวางไว้มุมขวาถ้ามองเข้ามา แล้วก็มุมซ้ายนี่ก็จะเป็นโลโก้ Lenovo อ๋อคุ้นๆไหมอุ๊ย วางแบบเดียวกับแบไต๋รีวิวเวอร์เลย ส่วนด้านล่างนะครับ นี่ด้านหลังนี่ โอ้โห ช่องระบายอากาศ หรือรูรับอากาศนี่ค่อนข้างใหญ่มากเลยทีเดียว เอาเป็นว่าโน้ตบุ๊กทำงานคุณต้องเปิดยาวทั้งวัน ฉะนั้นเนี่ยช่องระบายอากาศขนาดนี้ดีมาก รับลมเย็นหรืออุณหภูมิห้องเนี่ยเข้ามาจากด้านล่าง แล้วก็ผันออกนะครับบริเวณด้านบนนี้นะครับมีแถบระบายอากาศร้อนออกตรงฝาพับเลยทีเดียว ในขณะที่สติกเกอร์เหล่านี้นะครับก็ช่วยหลายเรื่องหนึ่งก็คือเวลาคุณถามหาการ support หรือการบริการหลังการขาย คุณแค่เอามือถือมาสแกนที่สติกเกอร์ e-support นี้นะครับ คิว อาร์ code นี้ก็จะพาคุณเข้าสู่ site support ของ Lenovo ว้าว เยี่ยมไปเลย ส่วนลำโพงซ้ายและขวานะครับ ถูกปรับจูนมาโดย Harman Kardon นะครับ เป็นสเตอริโอที่ได้รับสิทธิบัตรของ Dolby Audio ด้วย ว้าว เสียงจะใสแค่ไหน เปิด test เลยดีกว่า อืม นี่เปิดสุดแล้วนะฮะ อืม เสียงใสดี ในแง่เสียงพูดนี่เคลียร์ชัดเจนเลยนะ เวลาฟังเสียงพูด แต่นี้ถ้าเป็นเสียงดนตรีอ่าโน้ตบุ๊กทำงานนี้ตอบโจทย์ไหมอ่าลอง play ดูนะครับ อืม อืม เอาจริงๆ เบสไม่มีเลยล่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นโน้ตบุ๊กที่สร้างมาเพื่อ Personal คือการใช้งานส่วนตัวเฉพาะการทำงานนะครับ ฉะนั้นในมุมมองนี้ ถ้าคุณจะ present งานกับคนอื่น ผมแนะนำต่อลำโพงใหญ่จะดีกว่า ส่วนที่ดีก็คือ Lenovo ให้ซอฟต์แวร์ Dolby Audio มาด้วย นี่เป็น Music Profile เป็น Game Profile นะครับ เป็น Voice หรือเสียง Movie ก็มี แล้วก็ Personalize ได้ ฉะนั้นอันนี้ปรับเองครับ เพื่อปรับจูนที่ชอบอีกทีหนึ่ง เมื่อ ThinkBook ถูกออกแบบมาเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานอย่างแท้จริง เรามาทดสอบพอร์ตด้านข้างบ้างดีกว่าว่า support งานออฟฟิศขนาดไหน คุณผู้ชมครับ ผมจะไล่จากซ้ายไปขวาเลย พอร์ตแรกหน้าตานี้ดูออกไหมครับ แปลกหน่อย น้องนาตาลี พอร์ตแลนว้าว นี่นะพอร์ตแลนด้วยความหนาที่น้อยของตัวเครื่องนะครับ Lenovo ชาญฉลาดมากที่ออกแบบพอร์ตแลนมาเป็นแบบนี้ เราต้องยอมรับนะว่าแม้ทุกวันนี้เป็นยุค Wi-Fi แล้ว แต่ถ้าเราจะส่งไฟล์ใหญ่จริง ๆ เราคงต้องง้อพอร์ตนี้อยู่ ฉะนั้นนี่ฮะ มันจะงับพอร์ตแลนแบบ อาร์ เจ สี่สิบห้า ได้เลยนะครับ โดยการขยายตัวพอร์ตออกมา โอ้โห ออกแบบได้ดีจริงครับ แล้วก็ในขณะที่พอร์ตถัดไปนะครับ เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ out นี่ อันนี้ต่อทีวีออกจอใหญ่นะ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็เป็นสายที่แพร่หลายมากแล้วล่ะ สี่คง สี่ เค คมชัดเลยทีเดียว ในขณะที่ ยู เอส บี นะตัว สามจุดหนึ่ง นะครับตัวนี้มีความพิเศษคือจ่ายไฟได้ ฮะ ยังไงครับ ยู เอส บี นี้ไม่ได้เสียบแค่ Input Output แต่เวลาคุณปิดเครื่องอยู่แบบนี้นะครับ ผมสามารถเอาสายชาร์จมือถือนี่ให้ดูเลยนะ นี่พอเราเสียบเข้าไปปั๊บ เกิดอะไรขึ้น ห้า สี่ สาม สอง ปึ้ง ชาร์จไฟ ว้าว ปล่อยไฟออกมาตลอดเวลาแม้ปิดเครื่องอยู่ โอ้ อย่างนี้ ThinkBook ก็คือ power bank ชั้นดีนี่เอง โอ้โหเพราะว่าตัวมันเก็บไฟได้เยอะอยู่แล้วนะครับ นี่ถือว่าสุดยอด ในขณะที่พอร์ตถัดไปเป็น ยู เอส บี ซี สามจุดหนึ่ง เหมือนกัน และเป็นพอร์ต สามจุดหนึ่ง แบบชนิด Input Output คือส่งไฟล์รับส่งได้ แต่ไม่ใช่แบบพอร์ตข้างๆนี้ครับ พอร์ตถัดมายังเป็น ยู เอส บี ซี เหมือนกัน แต่สังเกตสัญลักษณ์มีรูปปลั๊กเพิ่มขึ้นมา เมื่อมีปลั๊กเพิ่มให้คุณรู้ได้เลยว่านี่คือ ยู เอส บี ซี แบบ full function นอกจากรับส่งข้อมูลแบบพอร์ตแรกแล้วนะครับ มันยังสามารถที่จะส่งภาพออกนะ เอาสาย ยู เอส บี ซี เนี่ยเสียบ แล้วก็เอาภาพออกจอแบบ สี่ เค ชัดเป๊ะเวอร์เลยทีเดียว และที่สำคัญกว่านั้น มันสามารถที่จะเอาปลั๊กพวก fast charge ทั้งหลายในตระกูลมือถือที่ทุกวันนี้ทำจำนวนวัตต์ไปถึง หกสิบห้า วัตต์เนี่ยมาเสียบตรงนี้ครับ เพื่อที่จะชาร์จไฟให้กับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ได้ โว้ตกลงโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ชาร์จด้วย ยู เอส บี ซี ได้แล้วนะครับ แต่ไม่ได้ ยู เอส บี ซี อย่างเดียว แบบเดิมก็ยังมีมา Lenovo ก็ยังคงมีปลั๊กชาร์จนะครับ ที่อยู่ในรูปแบบพอร์ต ยู เอส บี ใหญ่แบบนี้ เสียบชาร์จได้เหมือนเคย นี่คือ หกสิบห้า วัตต์แท้เลยทีเดียวมาทางด้านนี้นะครับ แล้วก็กลับมาพอสุดท้ายเป็นเรื่องน่ายินดีของชาวเรา หูฟัง สามจุดห้า มิลยังอยู่พะโตมันต้องอยู่สิ เพราะมันเป็นโน้ตบุ๊กไม่ใช่มือถือ เอาเป็นว่าใครอยากเสียบหูฟังนะครับ แบบ phone out นะครับ ก็มาเสียบต่อได้ นี่ และด้านนี้ครับ ยู เอส บี ถัดมาตรงนี้ อันนี้เป็น ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง แบบธรรมดาธรรมดา ก็คือ Input Output เฉยๆ ส่วนถัดมาเป็นขีดๆ นี่ นี่คือ เอส ดี Card Reader นะครับ และนี่คือครั้งแรก แม้ใน ThinkPad ก็ไม่มีมา แต่ ThinkBook จัดสิ่งนี้ครับครับ ห้องแห่งความลับ ทำไมมันต้องมีห้องลับ ยู เอส บี อยู่ตรงนี้ คุณผู้ชมครับ ใครที่ใช้โน้ตบุ๊กสำหรับทำงานจริง ถ้าคุณจะเอาความคล่องคุณต้องมีเมาส์ไร้สาย และเมาส์ไร้สายทุกวันนี้มันจะมาพร้อมกับติ่งนี้ครับ นี่คือติ่งจับคู่สัญญาณที่เป็น Wi-Fi ใช่ไหม ฉะนั้นโดยหลักเนี่ย ถ้าคุณไปเสียบ ยู เอส บี ทั่วๆไป มันก็จะมีติ่งเกินมานะครับ แต่ตอนนี้ Lenovo ออกแบบให้ห้องเก็บ ยู เอส บี เสียบเข้าไปด้านนี้นะครับ ด้านนี้สิ นี่ เสียบเข้าไปแบบนี้ ฟับ แล้วคุณก็ปิดเก็บมันไว้เลย ฉะนั้นมันจะไม่หลุด มันจะไม่ชนหัก มันจะปลอดภัย และมันจะสวยงามครับ เพราะว่าไม่มีใครต้องเห็นติ่งคุณ วู้มาดูด้านในกันบ้างดีกว่า ThinkBook ออกแบบฝาพับมาแบบเวอร์ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ กางได้เป็นนอนแนบสนิทกันเลยทีเดียว แล้วก็ยังเห็นจอชัดเจนดีอยู่นะครับ ส่วนด้านของขอบจอนะครับ เอาจริงๆก็ เจ็ด มิลนะครับ ไม่หนาเลยไม่ถึงเซน ด้านบนนี้เป็นกล้อง เอช ดี เจ็ดสองศูนย์ พี นะข้อดีกว่าคือนี่ฮะ งอบเงียบ งอบเงียบ มี ThinkShutter นะครับ ก็คือสามารถจะเปิดปิดกล้องได้ จะใช้ก็เปิด จะไม่ใช้ก็ปิดไว้ อันนี้เหมาะมากสำหรับโน้ตบุ๊กองค์กร เพราะว่าคุณจะถูกแฮ็กกล้องไม่ได้อีกต่อไป โอ้โห ดีงาม ในขณะเดียวกันนี่แผงคีย์บอร์ดนะครับ ก็จัดมาเป็นแบบ full keyboard เลยนะครับ ก็สวยงามดี แต่ถ้าคุณจะทำงานแบบกด Excel เร็วๆ คิดเลขไวๆ ต้องมี numpad ใช่ไหมครับ โน้ตบุ๊กองค์กรของ Lenovo ในซีรีส์ ThinkBook นี้นะครับ ตัดสินใจทำออกมาถึง สาม ไซส์หน้าจอเลยทีเดียว ว้าว นี่ก็คือมี สิบสาม นิ้ว สิบสี่ นิ้วตัวที่เรารีวิว และตัวนี้ครับ สิบห้า นิ้ว ว้าว เมื่อจอใหญ่ขึ้นนะครับ ก็จะมีพื้นที่มากพอสำหรับการใส่สิ่งที่เรียกว่า numpad นะครับ นี่มีปุ่มตัวเลขนะครับ มาโดยเฉพาะ ฉะนั้นคีย์บอร์ดก็จะยาวขึ้นนะครับ เพื่อความสะใจในการใช้งานกันเลยทีเดียว อ้าว กลับมาที่ตัว สิบสี่ นิ้วที่เรารีวิวกันในวันนี้ เมื่อเปิดเข้ามาแล้วนะครับ ยังจะมีความสามารถ Security อีกหลายเรื่องนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของนี่ฮะ Finger Scan นะครับ นี่การสแกนเข้าเครื่องค่อนข้างไวมาก ในปุ่ม power เปิดนี้นะครับ ก็จะเป็นความสามารถในการอ่านลายนิ้วมือนะครับ เพื่อจะ Authent หรือทำการล็อกอินเข้าไปนะครับ ก็เป็นรูปแบบการใช้งานสำหรับองค์กรที่ปลอดภัยและมั่นใจได้ครับ และเมื่อเยื้องลงมาจากปุ่ม power ที่สแกนนิ้วได้นะครับ คุณจะเจอปุ่มรับสายแล้วก็วางสาย อ้าวทำไมต้องมีปุ่มโทรศัพท์ตรงนี้ แน่นอนว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กสายธุรกิจต้องมี Skype นี่ Skype เอาไว้ติดต่องานนะครับ ช่วงนี้ต้อง work from home ด้วย ฉะนั้นคุณจะรับสายหรือวางสายเลยก็ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกมากขึ้นสำหรับการติดต่อสื่อสาร แล้วก็ClickPad นะครับที่อยู่ด้านนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับความนุ่มแล้วก็ความลื่นของตัวมันนะครับ อันนี้เป็นเอกสิทธิ์ที่คุณเคยได้ประสบการณ์เดียวกันจาก ThinkPad อยู่แล้ว เอามาอยู่ใน ThinkBook นี้ด้วยครับ ThinkBook ไซส์ สิบสี่ นิ้วนี้นะครับ มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม แต่เครื่องที่เรานำมา test นี้เราอาศัยพอร์ตที่ว่างทำการเพิ่มเติมฮาร์ดดิสก์เข้าไปอีก หนึ่ง ลูก เพื่อจะเอาประสิทธิภาพสูงสุดมาใช้เลย ฉะนั้นเมื่อเติมฮาร์ดดิสก์แล้วน้ำหนักที่ชั่งได้จะเป็นวับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง กรัมนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดหกแปดสอง กิโลกรัมนั่นเอง แต่คนเราไม่ได้ถือเฉพาะโน้ตบุ๊ก เรามีอะแดปเตอร์ไปด้วย กลายเป็น สองพันห้าร้อย กรัม ก็เอาเป็นว่า สอง กิโลแหละไปเป็นโน้ตบุ๊กที่สามารถจะพกพาไปไหนในสเปคประมาณนี้นะครับ ส่วนความหนาสูงสุดนะครับของขอบด้านข้างนะครับ นี่เราวัดกันจะๆเลย เราวัดได้ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เซนติเมตรนะครับ นี่คือความหนาสูงสุดของมันก็ถือว่า Millennial Gen Z Gen Y ถือได้สบายวู้ ThinkBook ตัวนี้ถ้าจะเรียกต้องเรียก ThinkBook สิบสี่ เพราะว่าเป็นไซส์หน้าจอ ไอ พี เอส สิบสี่ นิ้วนะครับอ่าอย่างที่บอกมันออกมา สาม รุ่นใช่ไหมสามไซส์หน้าจอ ThinkBook สิบสาม ThinkBook สิบสี่ แล้วก็ ThinkBook สิบห้า ฉะนั้นใน ThinkBook ตัวนี้นะครับ จอ ไอ พี เอส เนี่ยสามารถแสดงผลได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศา ว้าว ผมมองด้านบนยังชัดอยู่นะครับ คุณผู้ชมมองมุมซ้ายมุมขวา มันก็ชัดสม่ำเสมอเท่ากันภายใต้ความละเอียดแบบ Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบนะและในมุมนี้เป็นจอแบบ Anti Glare ด้วย ความหมายคือลดแสงสะท้อนนะครับ เรียกง่ายๆจอด้าน ไม่ใช่จอ glossy แบบที่สะท้อนวุบวับ แต่เอาเป็นว่าในมุมมองในการดูถือว่าชัดเจนเพราะว่าจัดหนักเทคโนโลยี Dolby Vision เอช ดี อาร์ ว้าว ด้านสเปคภายในเครื่องใช้ Intel Core ไอ เซเว่น รหัส หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ ยู ส่วนการ์ดจอแยกไปเลย เอ เอ็ม ดี Radeon หกสองห้า มีแรมมาให้ สอง กิก ส่วนแรมตัวเครื่องจัดไป แปด กิก ความจุตัวเครื่องใช้ เอส เอส ดี พร้อมเทคโนโลยี เอ็น วี เอ็ม อี นะครับ สล็อตแบบ เอ็ม ดอท ทู ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิก แต่ถ้าความจุ เอส เอส ดี นี้ไม่พอ คุณยังสามารถใส่ฮาร์ดดิสก์ สองจุดห้า นิ้ว เพิ่มสูงสุดได้ สอง เทราไบต์ในสล็อตที่ว่างอยู่ครับ ส่วนระบบปฏิบัติการเป็นลิขสิทธิ์แท้ Windows สิบ Pro ครับ การรับประกันตัวเครื่องอยู่ที่ หนึ่ง ปีเป็นแบบธุรกิจนะครับ ความหมายก็คือว่าระบบงานซ่อมเนี่ยจะด่วนขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากรูปแบบปกติ ว้าว อ้าว เหลาสเปคกันไปแล้ว เราไปดูการทดสอบด้านเทคนิคกันบ้างดีกว่า เราทดสอบประสิทธิภาพตัวเครื่องด้วยโปรแกรม พี ซี Mark ก็ได้คะแนนไป สี่พันห้าร้อยแปดสิบสี่ คะแนนครับ ส่วน ซี พี ยู ได้ทดสอบด้วย Geekbench ห้า แบบ Single Core ได้คะแนนไป หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง คะแนน แบบ Multi Core คือหลายแกนสมองก็ สามพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ คะแนน สำหรับด้านกราฟิกเราได้จากโปรแกรม ทรี ดี Mark จัดคะแนนไปที่ ห้าร้อยแปดสิบสาม คะแนน ส่วนด้านการอ่านเขียนข้อมูลเนื่องด้วย เอส เอส ดี ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีขั้นสูงอย่าง เอ็น วี เอ็ม อี เราจัดแอปชื่อ Crystal Disk Mark มาทดสอบการอ่านเลยครับ อ่านได้ สามพันสี่ร้อยเจ็ด เมกะไบต์ต่อวินาที ส่วน Write หรือการเขียนได้ สองพันเก้าร้อยแปดสิบหก เมกะไบต์ต่อวินาที อืม อันนี้จัดว่าเร็วฟ้าผ่าเลยล่ะครับ สำหรับการใช้งานโปรแกรมธุรกิจอย่าง Microsoft Office นะใช้ได้ดีไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ ส่วนโปรแกรมที่หนักขึ้นมาหน่อยอย่าง Adobe Photoshop หรือ Illustrator ก็จัดว่าทำงานได้สบายๆเลย สิ่งที่อยู่ในนี้คือแบตนะครับ แบตตามสเปคนี่ระบุสเปคแปลกหน่อย สี่สิบห้า วัตต์อาว อันนี้ถือเป็นจุดเด่นเลยของเครื่องนี้เพราะว่าแบตอึดครับ เราทดสอบด้วยการเปิด YouTube ไฟล์ สี่ เค รันต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ จากแบตชาร์จเต็มร้อย ลดลงไปเพียง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้ยังเหลือเกินครึ่ง ในขณะที่การใช้งาน Office สำนักงานทั่วๆไป แปด ชั่วโมงทำงาน แบตยังเหลือๆ ส่วนเรื่องการชาร์จรองรับแบบ Rapid Charge หกสิบห้า วัตต์ ความหมายคือแบบชาร์จเร็วนะครับ คุณจะเอา Fast Charge จะเอาการชาร์จด่วนจากสมาร์ทโฟน เอามาชาร์จผ่าน ยู เอส บี-C ก็ชาร์จได้ ตัวอะแดปเตอร์มันมาเองก็ชาร์จแบบ Rapid Charge นี่แหละครับ สรุปกันเร็วๆกับฟีเจอร์ที่ใช้งานสำหรับธุรกิจครับ มีปุ่มรับสายวางสาย Skype บนคีย์บอร์ดมาแล้ว ส่วน Wi-Fi ใช้มาตรฐาน Wi-Fi หก เอ เอ็กซ์ อันนี้จะมีความเร็วมากกว่า Wi-Fi เอ ซี เดิมถึง สาม เท่าเลยนะครับ ส่วนเฟิร์มแวร์ ที พี เอ็ม สองจุดศูนย์ มันย่อมาจาก Trusted Platform Module อันนี้เป็นเฟิร์มแวร์ที่ฝังมาแล้วในเครื่องจะช่วยปกป้องข้อมูล เพื่อให้คุณใช้ Windows สิบ Security และ User Data Encryption หรือการเข้ารหัสข้อมูลส่วนบุคคลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแหละครับ มีฟีเจอร์ Smart Power On ปลดล็อกเครื่องด้วยลายนิ้วมือ ทำงานร่วมกับ Windows Hello แต่ไม่มีการสแกนหน้านะครับ ส่วนที่น่าสนใจอีกประการคือ Think Shutter ม่านปิดกล้องหน้า ป้องกันการแฮ็กเข้ามาแอบดูส่องใช้กล้องเราครับ และระบบ Active Protection System หรือ เอ พี เอส ฟีเจอร์นี้หยุดการทำงานของฮาร์ดดิสก์เวลาเครื่องเกิดแรงกระแทก ป้องกันความเสียหายของข้อมูลขณะรันอยู่นั่นเอง เพื่อให้การดูแลเครื่องครอบคลุมขึ้น Lenovo จัดซอฟต์แวร์ Lenovo Vantage โปรแกรมช่วยจัดการระบบเช็คปัญหาและอัปเดตไดรเวอร์ในคลิกคลิกเดียว ว้าว โน้ตบุ๊กธุรกิจต้องไม่เพียงดีไซน์สวยสเปคแรง แต่โน้ตบุ๊กธุรกิจจะต้องมีระบบปกป้องข้อมูลและที่สำคัญ <laughs> ทนทาน และเราก็เดินทางมาถึงช่วงจุดสังเกต ทีมงานแบไต๋มีมุมมองต่อ Lenovo ThinkBook สิบสี่ ดังต่อไปนี้ครับ โน้ตบุ๊กตัวนี้ในระดับราคาเดียวกัน ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอก ถือว่าไม่ใช่โน้ตบุ๊กที่เบา แต่ก็ไม่ใช่โน้ตบุ๊กที่หนักครับ เหตุผลเพราะว่าในระดับราคาเดียวกันนี้ อาจจะมีโน้ตบุ๊กอื่นที่เบากว่า แต่มันก็แลกมาด้วยพอร์ตที่มาครบและเต็มจริงๆนะครับ ประสิทธิภาพดีแบตอึดดีไซน์ถือว่าดูดีเลยล่ะ ฉะนั้นปัญหาเรื่องโน้ตบุ๊กไม่เบา จึงไม่ใช่ส่วนที่จะมาติกันได้ เพราะมันติว่าหนักไม่ได้เหมือนกันครับ น้ำหนักกำลังพอดี รีวิวที่ดีต้องมีราคา Lenovo ประเทศไทยวางราคา ThinkBook ใหม่นี้ เป็นราคาที่น่ารักกับ เอส เอ็ม อี จริงๆ เริ่มต้น สิบสี่ นิ้วนะครับ ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย มีทอน ส่วน สิบห้า นิ้วที่เพิ่มไซส์จออีกหนึ่ง แล้วก็ได้numpad ติดเพิ่มมาด้วยกับคีย์บอร์ดใหญ่เนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห เพิ่มอีก ห้าร้อย เท่านั้น ทั้งหมดนี้นะครับ คือสเปคเริ่มต้นนะครับ ก็คือ Intel Core ไอ ห้า และ Windows สิบ Home ส่วนรุ่นท็อปที่เรามารีวิวกันในวันนี้นะครับ เป็น ThinkBook สิบสี่ ที่ใช้ ซี พี ยู Intel Core ไอ เซเว่น แถม Windows สิบ Pro ด้วย Lenovo วางราคาไว้ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แบไต๋ตรวจสอบตลาดแล้ว มีวางจำหน่ายในห้างไอทีชั้นนำทั่วประเทศเรียบร้อยครับ